ผู้บัญชาการทหารบกตรวจความเรียบร้อยการดูแลประชาชนที่เดินทางมาแสดงความอาลัยและถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเน้นย้ำการดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกประชาชนอย่างเต็มที่ พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกตรวจเยี่ยมการทำงานของกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังหรือกอรรสและกรุงเทพมหานครรับทราบปัญหาและหาแนวทางแก้ไขโดยเน้นย้ำการอำนวยความสะดวกประชาชนและความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญรวมถึงการดูแลบุคลากรให้มีการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีห่วงใยประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดซึ่งกองทัพบกได้ประสานงานกับกระทรวงมหาดไทยให้กำลังทหารในพื้นที่อำนวยความสะดวกการเดินทางและก็ดูแลประชาชนที่เดินทางมาอย่างเต็มที่และพร้อมขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือและเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ในภาพรวมเนี่ยเราก็ต้องเน้นเรื่องการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่โดยรอบ ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยบางทีก็มีความเครียด บางทีสองอย่างเนี่ยทำยังไงมันถึงจะมีจุดสมดุลที่ไปด้วยกันได้นะครับ โดยที่ ฝ่ายเราเองเนี่ยฝ่ายทหารเจ้าที่ไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม จะร้อนแค่ไหนก็ตาม จะฝนตกแค่ไหนก็ตาม ต้องใช้ความอดทนอย่างถึงที่สุดนะครับ ไม่ไปกดดันประชาชนมากเกินไป
ผู้บัญชาการทหารบกได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ประจำเต็นท์บริการของหน่วยงานต่างๆทั้งในส่วนของกรุงเทพมหานครกรมการแพทย์ทหารบกกรมพลาธิการทหารบกและสมาคมแม่บ้านทหารบกส่วนการจัดระเบียบคนเร่ร่อนและหาบเร่แผงลอยรอบท้องสนามหลวงวานนี้กอรส.ได้ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ส่งตัวคนเร่ร่อนจำนวน50คนไปยังบ้านพักมิตรไมตรี